เราแบบคนหล่อแบบมันชวนขนาดไหนคะ
มันสนุกครับ มันเป็นการหลอกลวงที่ พระเอกเขาคิดแผนมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ แบบทุกๆอย่างเขาเตรียมงานอย่างดี เลือกเฟ้นตัวละครที่มาอยู่ในทีมหลอกเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อจะมาหลอกไอ้เจ้า คนหน้ามนคนนี้นะครับ ครับผมสนุกแน่นอนครับ
เรียกว่าแค้นแต่ละคนแบบได้ดังใจเลยใช่ไหมพี่
ได้ดังใจสุดๆครับ ผมถือว่าได้ใช้โควต้าโชคดีในชีวิตไปอีกหนึ่งครั้งกับทีมนักแสดงทีมนี้นะครับ ได้ร่วมงานกับทุกคนเป็นโชคดีของผมมากๆเลยครับ ทุกคนทำได้ดีมากจริงๆ
ณเดชน์ค่ะ กับหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
มาแม่
เป็นประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลยขอบคุณพี่เมฆขอบคุณ GDH ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนเลยครับผมรู้สึกว่าผมแบบ ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ก้าวเข้าไปในกองหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ก็กลับมาขึ้นรถทีก็จะคุยกันทีว่าวันนี้แบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในกองถ่ายซึ่งมันมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มีแต่ความสุขมีแต่คุณค่าดีที่เกิดขึ้น
จริงๆในความ challenge มันเป็นตัวเราซะด้วยถูกไหมคะ
ก็มีส่วนด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบพี่เมฆก็จะให้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ทลายขีดจำกัดของตัวเองไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้ครับ
ณเดชน์
ณเดชน์อีกคนนึง
ครับอันนี้เป็นพี่ชายณเดชน์ครับครับผม
เป็นไงบ้างคะที่เกิดขึ้นเรื่องนี้
จริงๆ เรื่องนี้เหมือนจะง่ายนะครับ มันเป็น comedy อย่างที่เราเคยคุ้นเคยมาก่อนแต่ว่าโอ้โหกลายเป็นงานยากแบบที่คาดไม่ถึงเลยครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างในหนังที่ผมต้องซ้อมนานมากครับ ก็เดี๋ยวรอไปดูแล้วกันครับ ท้าทายมากครับท้าทายมากครับ ไม่ระวังด้วย
เฟิร์น
พี่เฟิร์น ดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอย่างที่บอกเป็น character แบบที่หนูไม่ถูกไหมว่าเป็นแบบที่หนูไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ ก็น่าติดตามแล้วก็สนุกมากมันดีทั้งระหว่างทางแล้วก็ผลลัพธ์ค่ะ
เฮ้ย
เชียร์
การมาเล่นกับแม่คนหล่อคนนี้ล่ะคะน้องใบ
เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะพี่แบร์เป็นคนตั้งใจมากเฟิร์นก็แบบสบายๆให้พี่แบร์ lead นำไปทั้งเรื่องค่ะ ถ้าตรงไปตรงมาไง ก็เรื่องจริงป่ะ
แบงค์
น้องมนน้องแบงค์
อยู่แน่นอน
เรื่องนี้
อ๋อ ก็สนุกครับ คือเรารู้สึกว่าตอนอยู่ในกองมันสนุกมากอะแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ปิดท้ายปี ที่จะมอบความสนุกให้กับคนดูได้แบบเต็มที่มากๆ
พี่แหม่มครับพี่แหม่ม
ไม่เดี๋ยวนะคะไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไม่เห็นนางเอกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูในหนัง
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิต ไม่เคยเล่นหนังใหญ่มาก่อนเลย ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆ นักแสดงมืออาชีพ แล้วก็ผู้กำกับ100 ล้าน300 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้กัน เพราะว่าน่าจะสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ช่วยให้หลาย ๆ คนยิ้ม แล้วก็หัวเราะได้อย่างมีความสุขปลายปีนี้ค่ะ
กับ character ค่ะตะกี้ที่บนเวทีที่แบบ ลุคอาจจะแบบไม่ใช่พี่แหม่มไปเลยเป็นไงบ้างคะแบบตอนที่แบบ
ค่ะ ค่ะ ภูมิใจมาก ภูมิใจมากและดีใจมากที่ได้เป็นครูนงนุชนะคะ เพราะว่า เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนตลอดชีวิตการแสดง เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเลย มีหลายอย่างที่มันซับซ้อนแล้วก็แบบค่อนข้างจะยากซะด้วยซ้ำแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
อ่ะพี่เมธค่ะตัวพี่เมธเองแล้วก็นักแสดงก็ทำเงินทำรายได้มาเยอะมากหลายคนจับตามองเรื่องรายได้มากตรงนี้เราคาดหวังหรือว่ามองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมสิ่งที่คาดหวังสิ่ง แรกจริงๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องรายได้หรอกนะครับมันก็คือเรื่อง ที่พวกเราก็เป็นคนทำหนังทั้งรวมถึงทีมงานและนักแสดงครับตั้งใจทำงานแล้วก็อยากให้คนได้มาดูได้มารับความสุขจากหนังอย่างเต็มที่อะครับ แล้วก็ คิดว่า เท่าที่เราถ่ายกันมาบรรยากาศระหว่างทางมันสนุกสนานแล้วก็ ถึงวันนี้ 95% แล้วครับอยู่ในห้องทำเสียง ผมดูกี่รอบก็ยังคงสนุกแล้วก็รู้สึกดีกับมันอยู่นะครับคิดว่า คนที่ไปดูอ่ะจะได้รับความสนุก แน่นอนแล้วก็ ผมว่ามีความสุขนะกับหนังเรื่องนี้นะครับอยากให้ไปชมกันครับ
ของไป พี่แบร์ อ่ะน้องไป
พี่แบร์เลยค่ะ
ฝาก พี่แบร์พี่แบร์ฝากให้มาสนับสนุนหนังไทยหน่อย
โอเคก็ ได้ครับเราก็ เป็นตัวแทนของอ้าย..คนหล่อลวงนะครับผมนักแสดงทีมงานทุกคนก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับผมได้มามีเสียงหัวเราะกันในภาพยนตร์เรื่องอ้าย..คนหล่อลวง 3 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับรับรองฮาทุกโรงแน่นอนครับ ถ้าไม่ฮานะครับทำยังไงดีครับ
ให้ดีคะ
ทำไมดูกัน
ยังไงดีคะ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
ต้องดูทุกดูจนจบ
ไม่มีไม่ฮาค่ะฮาแน่นอนไม่มีไม่ฮาค่ะ
ไม่มีฮาแน่นอน ไม่น่าเล่นเลย
นอกจากหนังของเรานะครับก็อยากให้กลับมาดูหนังไทยกันนะครับหลังจากที่ หนังห่างโรงไปนานนะครับแบบหนังไทยทุกเรื่องก็อยากให้กลับมาสนับสนุนกันนะครับก็เป็นแบบอยากให้คนดูได้มาอุดหนุนหนังไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ